อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบ
มเหสักอันสถิตณทิพยสำนักกนกรัตนพิมานมาศเหนือยอดเขาสุเมรุราชบรมพิมานผู้มีวรสันดานอันสงบระงับบาปดำรงเทวานุภาพโดยบุญญาทั้งอินพรหมยมการยักษ์ธิราชจงมาร่วมกันสันนิบาตรับส่วนบุญกุศลใดที่คำจุนจำระจิตให้ท่านเด็ดไตรพิษสมบัติเป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้าข้าพเจ้าพร้อมด้วยทายกทายิการ่วมใจการบำเพ็ญเป็นเอกฉันท์เพื่อสุขประโยชน์ขอเทพเจ้าจงปราโมทช่วยอนุโมทนาความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาโดยพิเศษอันหนึ่งขออำนาจสัพพไทยเทเวศจงช่วยบันดาลดลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสันต์ด้วยอานุภาพเทวันอารักขาขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่
ดวงแก้ว
จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัว บัดนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัทมีคุณพ่อกมลคุณแม่อุมาพรสุวรรณรงค์พร้อมด้วยบุตรหลานญาติมิตรคณะเรือบุญปากน้ำศิษย์พ่อท่านดีธรรมทโรวัดอโศการามสมุทรปราการนำโดยคุณเรวดีผลวัฒนะสวัสดีนิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัยขอเชิญเทพไทยทั่วทุกองค์จงตั้งจิต ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์มหามงคลเพื่อความสมบูรณ์ลำดับต่อไปครับผม
ครับตอนนี้อยู่ในช่วงขบวนแห่นะครับ กองใดที่ ไม่สามารถลงไปได้นะครับเนื่องจากว่าท่านผู้อาวุโสนะครับเยอะท่านก็นั่งตั้งอธิษฐานว่าตอนนี้ก็เปรียบเสมือนเราได้เวียน นะครับ3 รอบศาลาโพแก้วแล้วนะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเรา มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือมาคนเดียวนะครับก็ไม่ลงไปก็ได้นะครับก็ทำได้เหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเราได้ร่วมขบวนท่านไป นะครับเป็นนั่ง นะครับ สมาธินะครับ ฝึกสติของท่านแล้วจิตอยู่ที่ขบวนแห่นะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่เตรียมไว้นะครับ อาสนะสงฆ์นะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ให้มาตรวจเช็คดูน้ำ นะครับแก้วนะครับกระโถนตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับยังไม่ทันได้ทำ สะอาดเลยขอให้ขึ้นมาโดยด่วนนะครับในช่วงนี้ นะครับเมื่อ3 รอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พระสงฆ์ที่จะขึ้นมาแล้วเราจะทำลำบากแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเลยครับ เพื่อนเราอยู่ไหนให้ไปตามมาโดยด่วนนะครับหรือช่วยกันนะครับ ไม่ใช่รอทั้งหมดทุกคนแล้วคงไม่เสร็จ ใครที่ทำหน้าที่ลั่นฆ้องลั่นกลองระฆัง นะครับตอนนี้ก็ไปประจำที่อย่าหนีไปไหนนะครับ ครับสำหรับอานิสงส์ของการทำกฐินนี้นะครับ ถือว่า เป็น อานิสงส์มาก คนไม่มีบุญหรือบารมีไม่ทำไม่ได้ นะครับเพราะการทำความดีนี้ต้องอาศัยทั้งเงินทองนะครับบารมีเพื่อนฝูงญาติมิตรนะครับมาร่วมทำ ถ้าใครที่อายุยังไม่ถึง60ที่ยังไม่แก่นั้นจะมาเป็นเจ้าภาพกฐินนี่ก็หายากลงนี้ท่านก็ได้เป็นครูบาอาจารย์เก่า นะครับ ทำงานที่เดียวกับผมวิทยาลัยเทคนิคแม่สาย ท่านเกษียณเป็นพระราชการนานนะครับหลายปีท่าน มีจิตประสงค์จิตจำนง ในปีนี้ในนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคที่มาใช้ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้คิดว่า น่าจะทำให้ดีให้สวยให้งามนะครับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ได้ปรึกษาผอ.ศูนย์นะครับพระอาจารย์กฤษณะนะครับบอกว่าเราทำครั้งเดียวถึงมันจะหนักไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันอยู่ได้นานเป็น10-20 ปีก็เลยท่านมาแรกๆท่านเห็นว่าสายเราจะโยงนะครับจากศาลาโพแก้วไปยังศาลาผู้ปฏิบัติธรรมเราก็ได้รื้อออกในส่วนที่ไม่ดีนะครับตอนนี้ก็ทำให้สวยงามมากขึ้นแต่ว่าก็ยังขาดปัจจัยที่จะทำต่อไปก่อนที่จะทำตรงนั้นได้นะครับทำได้ ครั้งเดียววัดเดียวรับได้ครั้งเดียว นะครับวัดใดที่ทอดกฐินแล้วเราจะเห็นว่าจะมีธงปักสีเหลือง แล้วก็ธง ตา นางวัฏฐารูปต่อรูปจระเข้เนี่ยแสดงว่าทอดกฐินรับกฐินไปแล้วเพราะฉะนั้นการรับกฐิน พระพุทธเจ้าได้ทรง อนุญาตให้รับกฐินได้ ครั้งเดียวนะครับในเวลา1 เดือนหลังจาก พระ ภิกษุจำพรรษา ครบไตรมาสครบ3 เดือนแล้ว นะครับแล้วก็ออกพรรษามาถึงวันเพ็ญเดือน12นะครับเป็นเวลา1 เดือน นะครับ อันนี้คือพูดง่ายๆว่าเป็นเทศกาลทอดกฐินวัดไหนก็ทอดวันนี้ก็มีหลายที่ในประเทศไทย จริงๆแล้วถามว่ากฐินตรงนี้นะครับ ของเราเนี่ยในประเทศไทยเรามีมานานหรือยังนะครับจากที่ผมได้ศึกษาจากผู้รู้แล้วก็ศึกษาจากตำรามาเนี่ย ประเทศไทยเรากฐินตรงนี้นะครับไม่ได้มีแต่ ราษฎรอย่างเดียวนะครับจะมีพระมหากษัตริย์ นะครับของไทยทุกพระองค์ที่ขึ้นมาครองราชย์ ครองแผ่นดินในแต่สมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีนะครับแล้วก็มาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับเราจะเห็นว่า ในการ ดูแลพุทธศาสนา นะครับมาตลอดเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นกฐิน แบ่งชนิดออก เป็นสองประเภท นะครับ ก่อนเอา ไว้สำหรับที่พระอาจารย์มหารังสรรค์นั่งไม่เกี่ยว จะตั้งต้นเงินด้วยอะไรด้วยมันจะเสียเวลา ครับช่วงนี้ เรากำลังจัดสถานที่อยู่นะครับขอแจ้งขั้นตอนนะครับในการทอดกฐินประคองผ้าไตรประนมมือต่อ ที่ประชุมสงฆ์นะครับ แล้วก็หันหน้าไปสี่ทิศนะฮะในขณะที่ การกล่าวอัญเชิญที่พระอาจารย์มหารังสรรค์นะครับ เมื่อถวายเสร็จเรียบร้อยท่านไม่ต้องกราบนะครับคือถวายแล้วไปเลยถ้าทุกคนมานั่งกราบอยู่ตรงนี้106เขียนปากกาพิมพ์ผนึกนะครับกรอกข้อมูลให้ครบสมบูรณ์ นะครับ ครับตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ประนมมือนะครับและตั้งจิตอธิษฐานไปที่ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปรียบเสมือนท่านได้จุดด้วยตัวเองนะครับ แม่เฮาเด้อครับเด้อแม่เฮาเด้อ เดี๋ยวพาให้แม่มาเอาเด้อ อภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูช